นี่ตัวอะไร
กอไก่ กอ กอไข่ กอหวด กอไฟ กอเฮินกอนัดทางกอฝา กอวัวตายก็ จะตาไฟดีก็สิ่งเดียงก็ฟ้าวิ่งหนีก็เพื่อรักทีก็เพื่อเพื่อกัน แล้วเลี้ยงเสือฟ้าก็ไฟฟ้าหวงกันวาวาตัก เงินนั้นทหารข้ามาลอตะวันเธอนะเขากับว่าเขาเอิญนะ ก็เลยไม่มองก็เจ็บตั้งพี่เมินจะเต่าหลังจึง หึงแยกเกินมาแล้วเธอ ทุนอ่ะ ขอพี่ลม
อ่ะนี่แม่ถามนะ นี่ตัวอะไร
ก็ตาล
อันนี้ตัวอะไร
ก็ละเฟอ
ชอเชอ
กระเบือต้นไม้
เออ ไม่เรียกชอกระเชอนะ เรียกชอเชอ ต่อไปอันนี้นี่อะไร
และก็เฟอ
นี่อะไร
ก็เต่า
โอ้ เก่งจังเลย และอันนี้ล่ะลูก
ก็หวด
อืม
ก็ละทางข้าฝา
เนี่ย
เอาเบิ้งกังก่อน
อ่ะ
กางมูข้าฝา
งองูไม่ข้างฝาแล้ว
กับประตักบนนั้น
อืม
ก็ผู้หญิงมีน้อง
เอาผู้หญิงมีน้องก็ยอหญิงลูก ไม่ใช่ยอผู้หญิง ยอหญิง
ก็ลีมีน้อง
เออ มีน้อง น้องคือตัวนี้ ใช่ไหมบ้างนี่ตัวอะไร
กระปา
โอ้โห อันนี้ล่ะ
กะลัก
อ๋อยักษ์ อันนี้ล่ะ
กะหู
ใช่เหรอ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
กะฟัน
ฟอฟัน อันเนี้ย
กะละคูตาตู
โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย เหมือนนะจังเลย รออะไรเนี่ย
กะลิง
โอ้โห เก่งจังเลยเนี่ย
กะหมาหึงคะ
เก่งจังเลย อันนี้สุ่มๆก่อนนะ